สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Do and Don't for SME กลยุทธ์ดีๆสำหรับ SME โดยเฉพาะ EP ที่ 10 นี้ครับ เราจะพูดถึงวิธีการต่อยอดทางธุรกิจครับ ซึ่งอาจจะเป็นการต่อยอดความสามารถหลักที่กิจการเรามีนะครับ ก็คือขยายผลให้มันดีขึ้น หรือว่าจะเป็นการต่อยอดจากความสำเร็จในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของยอดขาย ในแง่ของการขยายช่องทาง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือใน EP เนี้ยจริงๆมันเป็นตอนที่ต่อเนื่องกันเป็นซีรีส์คอนเทนต์นะครับ ผมก็ขออนุญาตทวนนิดนึงว่าระยะที่ 1 เราจำเป็นต้องสร้าง Quick Win นะครับ แล้วในระยะที่2นะครับ เราจะมองแบบนักขับเคลื่อนมองสภาพความเป็นจริง แล้วก็หาจุดที่จะเชื่อมไปหาเฟสที่3นะครับ แล้วเฟสที่3เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับแสงดาวเหนือของเรา เป็นเหมือนกับทิศทางที่ทำให้เราเนี่ยพยายามพัฒนาได้ถูกจุด ให้เราโฟกัสได้ถูกอย่าง หรือว่าวาง positioning ได้ถูกตำแหน่งนั่นเองนะครับ นี่ก็คือวิธีคิดแบบ framework นะครับ ถ้าผมพูดในเรื่องของการแบ่งซีรีส์เนี่ย EP ที่ 8 ผมพูดถึง framework เมื่อกี้นี้แบบเต็มๆนะครับ แล้ว EP ที่ 9 เนี่ยผมก็พูดถึงวิธีคิดโดยละเอียดของเฟสที่1นะครับ และ EP ที่ 10 นี่เองผมจะพูดถึงวิธีคิดโดยละเอียดของเฟสที่2นะครับหลังจากที่เราเข้าใจ framework กันแล้วนะครับ แปลว่าถ้าเราจะพูดโดยละเอียดของเฟสที่ 2 ตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกคนจินตนาการตามว่า เราได้ มี ธุรกิจแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างมาจนสุดความสามารถของเราแล้ว คือไอ้สิ่งที่เราทำแบบคว้าชัยชนะมาให้ได้อย่างดีที่สุดทำอย่างเต็มความสามารถเนี่ยเราได้ทำอย่างนั้นไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้ประเด็นก็คือว่า แล้ว ข้อเสียของการที่เรา ทำ Quick Win หรือว่าการที่เราทำในสิ่งที่เราถนัดเนี่ยมันคืออะไรที่ผมได้พูดจั่วไว้ก่อนที่จะจบ EP ก่อนเนาะ มันก็คือการที่เราอาจจะติดกรอบได้ครับ ความหมายก็คือว่า พอเราทำความสามารถเดิมๆซ้ำๆเรายิ่งมันสำเร็จในระดับหนึ่งด้วยครับ เราจะเริ่มติดกรอบทางความคิดครับ คืออันเนี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจมือใหม่มือเก่า หรือต่อให้เป็นมือเก่าแค่ไหนเนี่ยอันนี้ขออนุญาตครับผมไม่ได้สอนใครทำธุรกิจนะครับ ทุกท่านคงทำธุรกิจเก่งกว่าผมในทางใดทางหนึ่งแหละ แต่ว่าทุกครั้งเวลาที่ผมเจอลูกค้า ซึ่งผมเป็นที่ปรึกษาเนาะ เวลาที่ผมเจอลูกค้าที่ต้องการขยายกรอบความคิด หรือว่าต้องการเพิ่มความสามารถใหม่ๆ ต้องการเพิ่ม business unit เข้าใหม่ๆ เข้าไปในธุรกิจเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยว่า ผู้ประกอบการคนนั้นนะครับ จะไปได้ไกลกว่านั้นหรือเปล่าคำว่าไกลกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ยบางทีเขาจะสำเร็จมากนะครับเขาจะแบบเป็นยอดขายหลักถ้าเป็น SME ที่เป็นหลักแบบหลายหลายร้อยล้านเนี่ยผมก็รู้สึกว่าใหญ่แล้วนะเป็นเจ้าของธุรกิจในหลักร้อยล้านเนี่ยแต่ว่าคำว่าจะไปได้ไกลกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ย หมายความว่าเขาจะละทิ้งกรอบเดิมๆหรือความสำเร็จเดิมๆได้ไหมซึ่งนี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ เวลาที่เราจะดูนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราสำเร็จมาจนถึงตรงนี้มันติดกรอบหรือยังวะผมมีวิธีดูง่ายๆนะครับเป็น2มิตินะครับอย่างแรกเนี่ยลองเริ่มดูจากยอดขายก่อน คือเวลาที่ ช่วงแรกๆที่เราสำเร็จมากๆครับเราจะบิวยอดขายมามันจะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม แล้วใน stage ที่ยอดขายมันดีกว่าที่เราคิดเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคือเราจะแบบรู้สึกพองใจมากคือมันจะมีความผยองมีความรู้สึกว่าแบบเราสำเร็จมากๆอะไรเงี้ยถ้าคุณยังอยู่ stage นั้นเนี่ยคุณก็ทำแบบเดิมไปเลยครับยังไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าความสามารถที่คุณมีหรือว่าความถนัดที่มีเนี่ยมันยังไปได้อีกไกลครับไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ายอดที่ทำนะครับมันเริ่มไม่ถึงอย่างที่คิดสักทีนึง แบบนี้แปลว่านะครับ มันอาจจะเริ่มติดกรอบบางอย่างแล้วคือต้องบอกก่อนว่าบางทีที่ยอดมันลงเนี่ยมันมาจากหลายปัจจัยเนาะอย่างเช่นตลาดมัน drop ตลาดมันหดตัว หรือผู้คนใช้จ่ายน้อยลงจากประเด็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นโควิดเป็นต้นนะครับ หรือบางทีคู่แข่งอาจจะเข้ามาทำโปรโมชั่นเข้ามาอะไรเงี้ย หรือแม้แต่ถ้าเราทำ ขายผ่านยิง ad ผ่านอะไรเงี้ยบางทีบางช่วงเวลามันก็ประสิทธิภาพไม่ดีเท่าที่ควรไอ้ปัจจัย external เหล่านี้ครับเราเข้าใจเรามันสามารถเอามาบวกลบประกอบกันกับเรื่องที่ผมพูดได้ ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดสมมติยอดมันตกจากปัจจัยภายนอกเนี่ยก็ไม่ต้อง worry ครับมันก็ยังเป็นปกติอยู่แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ บวกลบกับไอ้ factor ที่มันเป็นลบต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยแต่ยอดเรามันก็รู้สึกยังไม่ขึ้นเท่าที่ควรอีกนะหรือว่ามันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงแล้วมันเริ่มไม่แน่ใจว่าเอ๊ะถ้าเราปล่อยไว้เป็นแบบเนี้ย มันจะดีอยู่ไหมวะแบบเนี้ยครับมันอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าเราเริ่มติดกรอบนี่คือมิติที่1เนาะคือดูจากยอดดูจากความรู้สึกว่ามันมากกว่าที่เราคิดหรือมันเริ่ม น้อยกว่าหรือถดถอยลงเป็นต้นนะครับอีกมิติหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของความมั่นใจอะไรบางอย่างคือเวลาที่ถ้าเราควบคุมยอดขายได้เรารู้เลยว่าทำแบบนี้ยอดจะเพิ่มทำแบบนี้ยอดจะลดนะครับเราเข้าใจส่วนผสมของมัน แล้วเราก็ยัง บริหารมัน หรือว่าผลักดันมันได้อยู่ไม่มากก็น้อยแบบนี้ความรู้สึกที่ว่าควบคุมยอดได้เนี่ยมันก็แปลว่าเราอาจจะยัง เล่นอยู่ในเกมที่เรายังเก๋ากับมันพอแต่เกิดสมมุติว่า มันเริ่มไปอยู่จุดที่สมมติยอดขายขึ้นมาจนถึงจุดนึงแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าจะดันขึ้นมาต่อยังไงมันอยู่ประมาณเนี้ยสมมุติว่ายอดขาย1ล้านต่อเดือนมันก็อยู่ประมาณเนี้ย ขึ้นบ้างลงบ้างแล้วแต่โปรโมชั่นแต่ว่ายิ่งดันก็ยิ่งเจ็บหรือเรารู้สึกว่ามันจะดันให้ครบดันให้มันเพิ่มขึ้นกว่านี้ได้มันต้องทำยังไงนะ นั่นนะครับเป็นสัญญาณที่2หรือมิติที่2ที่เริ่มบอกว่า มันควบคุมไม่ได้แล้วไม่รู้จะทำยังไงให้มันไปทางไหนแปลว่าเราจะเดินมาถึงสุดทางแล้วครับของกรอบความถนัดหรือว่าความสามารถหลักที่เรามีนะครับ ทีนี้อย่างที่ได้บอกไปเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจเบอร์ไหนหรือว่าเป็นผู้ประกอบการเบอร์ไหนเนี่ยคุณมีโอกาสจะเจอจุดนี้กันได้ครับแล้วถ้าคุณเจอ2สัญญาณนี้เมื่อไหร่เนี่ย ให้เริ่มคิดไว้ก่อนเลยว่า หรือว่าเราจะมาได้เท่านี้ มันไม่ใช่ความหมดหวังนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่คำพูดที่ดูแบบว่า ทำธุรกิจไม่ควรคิดแบบนั้นหรือเปล่าไม่จริงครับมันควรคิดแบบนั้นแหละคือหมายความว่าเราควรมองสภาพตามความเป็นจริงว่าด้วยความสามารถที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็น mindset ของเราไม่ว่าจะเป็นทักษะที่เรามีหรือว่าองค์ความรู้ต่างๆพันธมิตรทรัพยากรทีมงานของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้มาจนถึงจุดนี้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้พาเราไปสู่จุดที่ไกลกว่านี้หรือว่าจุดที่เราวางไว้ในเฟสที่3หรือภาพในอุดมคติของเรานั่นนะครับจำแสงดาวเหนือของเราได้ไหมครับถ้าเราเริ่มรู้สึกว่า โอเค เราเชื่อว่าเรายังไปได้นะแต่เราไม่รู้ต้องทำยังไงนั่นนะครับแปลว่า ความสามารถ ที่เรามี มันมาได้เท่านี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปไกลกว่านี้ไม่ได้นะครับตรงนี้ขออนุญาตเคลียร์กันให้ชัดเจนก่อน ประเด็นก็คือว่า เวลาที่ อยากให้มอง เรื่องนี้ตามความเป็นจริงแบบนี้ก็เพราะว่าเราจะได้ทำสิ่งที่เรียกว่า game change ครับ ให้นึกภาพว่าผลลัพธ์ความสำเร็จของเราที่มันมาอยู่ตรงนี้นะครับมันเกิดจากการออกแบบตั้งแต่วันที่เราเริ่มกิจการแล้วเราก็ถูลู่ถูกังลากมันมาจนถึงจุดนี้นะครับแต่มันก็ยัง based on หลักความคิดเดิมๆแล้วก็เสริมเติมแต่งมันเข้าไปจริงไหมครับแต่ว่าในการที่จะ สร้าง game change เพื่อไปสู่เฟสที่3ได้เนี่ยมันจำเป็นต้องยกเครื่องทางความคิดเลยครับ แต่การยกเครื่องเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า เป็นการถ้าในศัพท์ธุรกิจนะครับเขาเรียกว่า re-engineer re-engineer เนี่ยคือการล้างเลยครับล้างหมดเลยว่าเฮ้ยฉันเคยทำธุรกิจแบบนี้ฉันเคยได้กำไรจากส่วนนี้อะไรก็แล้วแต่ครับ re-engineer คือการล้างโครงสร้างใหม่หมดเลยผมไม่ได้บอกว่าให้ทำแบบนั้นครับแต่ให้ใช้คำว่า transform ครับ transform เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงไปทีละส่วน คือที่เราได้ยินคนพูดกันเยอะนะครับว่าธุรกิจต้อง transform transform เนี่ยแต่ว่าโดยทั่วไปครับเราจะพูดกันในบริบทว่า transform องค์กรเพราะนี่มันคือยุคใหม่มันมีออนไลน์มันมีเครื่องมือใหม่ๆหรือว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับแต่ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับอันนั้นมันเรื่องโลกภายนอกมันเรื่องของเขาแต่ว่าโลกภายในเนี่ยสำคัญเหมือนกันเพราะว่า นึกภาพครับเหมือนกับระบบ iOS ของ iPhone เนี่ยมันก็ยังต้องอัปเดต iOS ใหม่ใช่ไหมครับเพราะ iOS เก่าเนี่ยมันถูกออกแบบทางวิศวกรรมศาสตร์ไว้เลยว่ามันรองรับกับความสามารถเท่านี้ มันจะเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสำหรับความละเอียดประมาณนี้อะไรเงี้ย แต่ทีนี้สำหรับตัวธุรกิจเราอะครับ ต่อให้โลกภายนอกมันไม่เปลี่ยนหรือมันจะเปลี่ยนไปอีกเท่าไหร่เนี่ยยังไง พอเราเดินมาถึงจุดที่มันติดกรอบสุดทางแล้วครับยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ยังไงเราต้อง transform นะครับ ในการจะ transform ได้เนี่ย ให้มองที่3ประเด็นนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ3ประเด็นที่ว่าคือการเข้าใจเหตุผลของมันก่อนว่า อะไรนะครับทำให้เราไม่สามารถขยายความสำเร็จของเราไปได้มากกว่านี้ ประเด็นแรกครับก็คือการที่เราติดอยู่บนการทำสิ่งที่ถนัดครับ นึกภาพนะครับสมมุติเรามีเวลา8ชั่วโมงต่อวันในการทำงานอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆเนาะ แล้ว เราเอาเวลาไปทำสิ่งที่เราถนัด ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า เราขายออฟไลน์เก่งมากอันนี้ยกตัวอย่างให้มันง่ายเนาะเราขายออฟไลน์เก่งมากครับเรานั่งอยู่หน้าร้านเรารู้ว่าต้องคุยกับลูกค้ายังไงเรารู้ว่าต้องปิดการขายยังไง แล้วมันได้ยอดเท่าไหร่สมมุติเราลงแรง1ชั่วโมงเราใช้ทักษะที่เรามีเราสร้างยอดได้ 10,000 บาทนะครับ แต่สมมุติเฮ้ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยโลกออนไลน์มันมาว่ะมันจำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรใหม่ๆในออนไลน์ แต่ว่าเวลาที่เรา ถนัดในการทำออฟไลน์อะครับแล้วเราต้องหัน เปลี่ยน1ชั่วโมงของเราไปทำสิ่งที่เราไม่ถนัดแล้วบางที ผลลัพธ์ของมันนะครับมันก็ได้ไม่ดีเท่าที่ควรใช่ไหมครับเพราะมันยังใหม่เพราะมันอะไรต่างๆเราก็เลยรู้สึกว่า เราเอาเวลาไปทำสิ่งที่เราถนัดดีกว่าแค่สิ่งที่ถนัดเนี่ยมันก็ มันได้ผลมากกว่าเอางี้เราเคยชินกับความสำเร็จของเราอ่ะมันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยมักจะ ทำสิ่งที่ถนัดดีกว่าหรือหนักไปกว่านั้นอีกครับเวลาที่ เราต้องไปเริ่มทำสิ่งใหม่สมมุตินะครับว่าเฮ้ยเรายอมแบ่งเวลาแล้วเราเข้าใจแล้วว่ามันต้องทดลองมันต้องเรียนรู้มันต้องสร้างใหม่ แต่เราดันเอากลยุทธ์เดิมๆไปทำนะครับปิดการขายเนี่ยพูดแบบเดิมเลย โน้มน้าวลูกค้าแบบเดิมเหมือนเจอหน้ากันแต่ว่ามันไม่ได้เจอหน้ากันไงแล้วมันกลายเป็นว่าสมมตินะครับเราไปแบบโอ้โหนั่งคุยกับหนึ่งคนนานมากเลยแต่ว่าออนไลน์เนี่ยมันต้องเข้าถึงคนมากๆหรือเปล่ามันต้องรองรับ มี automation บางอย่างหรือว่ามีวิธีการที่จะจัดการกับ lead ที่มันเข้ามาจำนวนมาก ผมยกตัวอย่างมาดีกว่า สมมุติว่าเราเคยชินกับออฟไลน์ใช่ไหมครับแล้วเราก็เอากลยุทธ์หรือวิธีคิดแบบเดิมเนี่ยไปทำกับออนไลน์แน่นอนอ่ะมันย่อมโอกาสจะสำเร็จไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นใน ประเด็นที่2นะครับก็คือการที่ถ้า เราเผลอนะครับเอาวิธีคิดแบบเดิมๆเอาเหตุผลแบบเดิมๆเอาตัวเลขชี้วัดแบบเดิมๆวิธีการตัดสินใจแบบเดิมๆไปใช้กับการทำอะไรใหม่ๆมันมักจะไม่ได้ครับมันมักจะทำแล้วมันแบบมันไม่ขึ้นสักทีหนึ่งเอ๊ะทำไมมันยังไม่ดีวะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะแต่จริงๆเราไม่รู้หรอกครับว่ามันดีหรือไม่ดีจริงไหมฮะแต่ว่ามันไม่ดีเท่าเดิม แล้วเราก็รู้สึกว่าบางทีอยากจะเอาความถนัดเดิมๆไปทำแต่มันก็ไม่ได้ผลแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะงั้นเราย้อนกลับไปข้อหนึ่งครับหันกลับไปทำอะไรที่ถนัดดีกว่า ก็เลยกลายเป็นว่า ประเด็นที่2ที่บอกว่าใช้วิธีคิดแบบเดิมๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่ข้อหนึ่งนะครับ และประเด็นที่3ครับซึ่งอันเนี้ย ผู้ประกอบการแทบทุกคนครับ ติดในข้อนี้นะครับก็คือเวลาไม่พอ ไอ้เวลาไม่พอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จริงๆเข้าใจได้เนาะเพราะว่าการที่คุณทำธุรกิจแล้วก็วุ่นอยู่กับการทำอะไรบางอย่างที่มันโอ้โหมันหน้างานตลอดเวลามันต้องตัดสินใจมันต้องไปทำงานแทนคนอื่นมันต้องอะไรต่างๆ สุดท้ายครับมันก็ทำให้คุณไม่มีเวลาที่จะไปพัฒนาสิ่งใหม่หรือมีเวลาไม่มากพอ ไอ้ประเด็นเนี้ยมันทำให้หลายคนติดอยู่ในกรอบเดิมๆครับ แต่ว่าถ้าให้ผมแคร็กโจทย์นี้ให้มันละเอียดนะครับผมจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เวลาไม่พอมันไม่ใช่แค่งานเยอะครับแต่มันมีปัญหาถึง3เลเวลด้วยกันนะครับเลเวลที่1นะครับคือการที่ เราดันวางตัวเองผิดตำแหน่งครับคือเราเปรียบเทียบเป็นฟุตบอลเนี่ยเราไปอยู่ในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับแทนที่เราจะเป็นโค้ชแต่เราไปอยู่ในตำแหน่งศูนย์หน้าครับ อยู่ในตำแหน่งศูนย์หน้าคุณ in the game คุณอยู่ในสนามก็จริงแต่ว่าบางครั้งคุณมองภาพรวมไม่ออก คุณอาจจะไม่เห็นว่ากองหลังวิ่งไม่ดีคุณอาจจะไม่เห็นว่า ตอนนี้ทีมมีจุดอ่อนในเรื่องไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณไปเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าหรือไปลงงาน operation บางอย่างนั่นแหละครับคือประเด็นแรกที่ทำให้คุณมีเวลาไม่พอนะครับประเด็นที่2ครับประเด็นที่2คือสมมุติคุณเอาตัวเองมาเป็นโค้ชได้แล้ว แต่คุณอาจจะใช้วิธีคิดแบบ ฉันเป็นนักเตะ แต่ว่า คุณอาจจะยังไม่ได้เป็นโค้ชที่ดีทำให้ไม่สามารถดึงศักยภาพของนักเตะคนอื่นๆออกมาได้หรือทีมงานในบริษัทคุณได้อย่างเต็มที่นั่นเองคือคุณสอนทีมงานในเชิงเทคนิคการทำงานได้นะครับมันต้องปิดการขายแบบนี้สิมันต้องนู่นนี่นั่นแต่ว่า ในแง่ของการเป็นโค้ชหรือการสอนงาน มันอาจจะไม่ได้ต้องไปยัดเยียดวิธีการความสำเร็จเดิมๆของคุณให้เขาก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นการที่ไปดูว่า เอ๊ะ แล้วคนนี้ถนัดอะไร เขาติดอะไรอยู่นะ เขามองโลกแบบไหน งั้นโค้ชเขาแบบนี้แล้วกัน ให้เขาได้ลองทำแบบนี้ ให้เขาได้ ดึงศักยภาพตัวเองออกมาแบบนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือ พอคุณย้ายตำแหน่งมาแล้ว แต่ว่ายังใช้วิธีการเดิมอยู่ มันก็ไม่ได้เหมือนกัน แล้ว เลเวลที่3ครับ ลึกสุดเลยคือ สมมุติคุณเป็นโค้ชแล้วคุณก็โค้ชแบบ1ต่อ1ได้ดีแล้ว คุณดึงศักยภาพแต่ละคนเป็น แต่ว่า ลืมมองภาพรวมของทีมครับ ลืมมองกลยุทธ์หลักของทีมว่า ถ้าจะทำประตูแล้วแข่งกับทีมนี้ได้เนี่ย มันต้องอาศัยการโยนบอลยาวนะ แล้วไอ้กองหน้าเนี่ยให้โหม่งเก่งๆละกัน เพราะฉะนั้นต้องฝึกโยนบอลยาว ต้องฝึกโหม่งเก่งๆ คือมองภาพรวมแบบเป็นทีมนี้ไม่ออก คือมองแบบเป็นคนออกครับว่าคนคนนี้ต้อง ทำออนไลน์ยังไง คนนี้ต้องทำคอนเทนต์ยังไง ต้องเปลี่ยนการขายยังไง แต่ว่า sync ทีมไม่เป็น sync ทีมไม่เป็น ก็คือเอาแต่ละตำแหน่งมาร้อยเรียงกัน แล้วก็เชื่อมโยงกันไปสู่กลยุทธ์ไม่เป็น มาเลยทำให้เวลาไม่พอครับ เพราะว่าแต่ละคนไม่ได้เล่นเป็นทีม คือทำงานเป็นทีมนะครับ นั่งทำงานเป็นกลุ่ม ทำงานที่1เสร็จ ส่งไปให้คนที่2ทำ คนที่2ก็เติม แล้วก็ส่งไปให้คนที่3 เป็นสายพานการผลิต แต่3คนนี้ครับ ไม่ได้มานั่งคุยกันว่าแบบเฮ้ย เดี๋ยวฉันจะทำแบบนี้นะ เดี๋ยวมันจะกระทบกับเธอยังไง แล้วเดี๋ยวเธอจะไปต่อยอดแบบนี้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวฉันเตรียมแบบนี้ให้แล้วกัน เห็นภาพไหมครับว่าในการจะทำงานเป็นทีมด้วยกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ส่งต่องานกัน แต่มันคือการนั่งคุยกัน แล้วก็ synergy ต่อกัน หาทาง 1+1 มากกว่า 2 ให้ได้ ถ้าในพวกสตาร์ทอัพเนี่ยเขาจะใช้คำว่า agile เขาจะใช้คำว่าการเอา process บางอย่างเข้ามาทำ เช่น design thinking ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ คือทำไงก็ได้เพื่อให้ผลรวมของการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันสูงกว่าเดิมให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น ผม crack คำว่าเวลาไม่พอทีมงานไม่พอเนี่ยเป็นอาจจะเล่นผิดตำแหน่ง หรือโค้ชไม่เป็นหรือมองภาพรวมไม่ออกนะครับ สรุปอีกรอบนึงนะครับเหตุผลหรือปัญหาหลักที่ทำให้คนติดกรอบนะครับ ก็คือ 1 เคยชินกับความถนัดเดิมครับ 2 แล้วก็ใช้วิธีคิดแบบเดิมไปประเมินสิ่งใหม่ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดนะครับ แล้วก็ 3 ครับ เล่นผิดตำแหน่งนะครับ3เหตุผลนี้นะครับ ลองคิดให้ดีว่าแต่ละคนเนี่ย ติดอยู่ในข้อไหนบ้างนะครับ หรือว่าจะต้องแก้อย่างไรนะครับ ทีนี้ ก่อนจะจบ EP นี้นะครับ ผมมีให้3 เทคนิคแล้วกันครับ ที่ทำให้คุณสามารถวางกลยุทธ์ในเฟสที่2ได้ดีขึ้นนะครับ อย่างแรกครับสำคัญสุดเลยครับ ผมได้พูดไปก่อนหน้าตอนต้นเรื่องของ framework เนาะเฟส1เฟส2เฟส3การจะทำเฟส2ให้ดีได้นะครับ ต้องเห็นภาพเฟส3ให้ชัดแล้วครับคือตอนทำเฟส1ภาพเฟส3มันจะลางๆได้ครับ แต่พอตอนที่คุณมาอยู่ถึงเฟส2ปุ๊บ ต้องมองภาพเฟส3ให้เคลียร์ครับ สมมุติว่า ธุรกิจของเราเนี่ย ก็มีความสามารถหลายอย่างที่เราทำได้เนาะสมมุติเราทำ online content เก่งยิง ad เก่งปิดการขายก็ได้กำไร แล้วทีนี้เฟสที่3เนี่ย เราอยากจะมีแบรนด์ที่มีชื่อเสียงครับ เราอยากจะสร้างลูกค้าประจำอย่างเงี้ยพอมองย้อนกลับมาเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้ทักษะด้านการขายออนไลน์ที่เรามีเนี่ย จะไปสู่เฟส3ที่เป็นการสร้าง branding สร้างลูกค้าประจำได้เนี่ยมันต้องเพิ่มอะไร มันต้องเพิ่มการบริการหรือเปล่ามันต้องเพิ่มการเก็บข้อมูลลูกค้าเพื่อให้ออก Product ได้ตรงใจขึ้นหรือเปล่าหรือมันต้องเพิ่ม Customer Relationship Management ทำไลน์เพื่อพูดคุยกับลูกค้าให้ดีให้เขาประทับใจทำการซื้อซ้ำอะไรเงี้ยอาจจะเห็นภาพได้ว่าถ้าเรามีเฟส3ที่ชัดเจนนะครับเรามองย้อนมาสู่เฟส2เนี่ย เราจะรู้ว่าเราต้องปรับอะไรเราจะรู้ว่าอ๋อความถนัดเราคือแบบนี้ ต้องต่อยอดแบบนี้นะครับนี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ครับคือ ให้เราเนี่ย รักษาความถนัดไว้แต่ทำสิ่งใหม่ไปคู่กันผมจะบอกก่อนว่าการจะทำอย่างข้อ2ได้เนี่ย จะต้องทำใน timing ที่เหมาะสมครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณรอไปทำตอนที่ยอดขายกันตกแล้ว หรือคู่แข่งเข้ามา disrupt แล้ว อย่างเงี้ยแปลว่าเราถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนเวลามันจะเร่งรีบนะครับเราจะไม่ได้เป็นคนกำหนดเกมในการเปลี่ยนแล้วแต่จะเป็นคู่แข่งมากำหนดแล้วครับเขามาทำเกมใหม่กับเราแล้วเราไม่ได้จะวางแผนแล้วว่าเราจะเปลี่ยนยังไงดีแต่ว่าเอ๊ะมันมีโจทย์มาให้แล้วว่าเราต้องเปลี่ยนแบบนี้ทำให้นะครับถ้าอยู่ในสภาวะนั้นเนี่ย เราอาจจะทำเทคนิคที่2ได้ไม่ดีแต่ถ้าเกิดสมมุติเราเปลี่ยนก่อนครับเปลี่ยนก่อนเราจะทำเทคนิคที่2ก็คือการที่ พูดเป็นอย่างนี้แล้วกัน 80% ทำตามความถนัดเดิม แต่ 20% ให้พัฒนาความสามารถใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วเราทำคู่กันคือ ย้อนไปตอนแรกเนาะที่ผมพูดว่าถ้าเรา re-engineer มันคือการที่ ล้างความสามารถเดิมเลยแล้วก็ไปเริ่มทำสิ่งใหม่แบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ถูกครับเพราะว่า มันเหมือนไปเริ่มหนึ่งใหม่มันไม่ได้เริ่มจากแต้มต่อแต่ว่าถ้าเรา balance ให้ดีครับว่า ความสามารถเดิมเป็นอย่างนี้นะฉันขายเก่ง แล้วฉันจะเอาบริการเข้ามาเสริมได้เนี่ยมาเสริมยังไงดี แต่มันจะผูกกับยอดขายด้วยนะเป็นการ upsell อะไรก็ว่าไปนะครับ ใน เทคนิคที่2เนี่ย ต้องทำใน timing ที่เหมาะสมครับแล้วคุณจะสามารถเริ่มสิ่งใหม่ไปคู่กันในปริมาณที่เหมาะสมได้นะครับและเทคนิคที่3ครับคือ การบริหารทรัพยากรขั้นเทพครับ ลองคิดภาพอย่างนี้ครับสมมุติว่า เรามีโปรเจกต์ใหม่มี business unit ใหม่อยากจะเริ่มทำแล้วเราแม้แต่เราแบ่งเวลาตัวเราเองเนี่ยหรือยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราไปแบ่งกับทีมงานครับบอกว่าเอ้ยช่วยทำอันนั้นใหม่นี่ใหม่หน่อย เราจะเจอแรงต้านใช่ไหมครับเราจะเจอแรงเสียดทานว่า งานเก่ายังทำไม่ทันเลย หรือแม้แต่ของเก่าก็ดีอยู่แล้วหรือแม้แต่เอ้ยของใหม่มันทำไม่เป็นมันไม่ใช่ scope เรานะนู่นนี่นั่นคุณจะเจอแรงต้านมากมายครับ ในการบริหารทรัพยากรขั้นเทพเนี่ยยังหมายถึงการบริหารจิตใจการ motivate ให้ถูกต้องนะครับและแน่นอนว่าการ บริหารเชิงทรัพยากรที่เหมาะสมนะครับเราคงเคยได้ยินกฎ 80-20 เนาะเมื่อกี้เราแบ่ง 80 ไว้ทำของเดิมใช่ไหมครับ เราเหลือ 20 20 ที่เอามาทำของใหม่เนี่ย มันจะต้องเป็น 20 ในกฎ 80-20 งงไหมคือ ไอ้ กฎ 80-20 ก็คือว่า ผลงาน 80% มันอาจจะมาจากการทำงาน 20% ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ ส่วนงานใหม่ที่ทำเพิ่มขึ้นมาครับ มันต้องเป็น 20% ที่ได้ผลลัพธ์ 80% มันถึงจะมี ผลงานหรือ motivation ที่มันจับต้องได้ทำให้คนเนี่ยยอมที่จะเปลี่ยนแปลงในการทำเพราะเขารู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมันคุ้มเขาเห็นภาพ ถ้าตรงนี้ครับถ้ามองให้ละเอียดดีๆเนี่ยมันจะเหมือนการสร้าง quick win หรือการสร้าง โปรเจกต์ใหม่แต่เป็นระดับเล็กๆ 20% ที่มาต่อจากเฟสที่2เพื่อเชื่อมโยงไปเฟสที่3ใช่ไหมครับคือเฟสที่1เราทำแบบ quick win มันจะเป็นวิธีคิดคล้ายๆอย่างนี้แหละครับแต่ว่าเราเอามา apply ใช้ในเฟสที่2ก็คือ 20% ของ ปัจจุบันนี้นะครับแบ่งมาในการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะครับแล้วก็ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับที่เรียกว่า economic of scope คือมันจะต่างกับ economic of scale ตรงที่ เวลาพูดถึง economic of scale เนี่ยมันคือการที่ยิ่งผลิตมาก ยิ่งต้นทุนถูกลงใช่ไหมครับเพราะว่าผลิตเยอะเนาะซื้อวัตถุดิบเข้ามาเยอะมันก็ถูกลงหรือว่าต้นทุนคงที่เนี่ยมันก็ถูกหารเฉลี่ยลงไปเรื่อยๆทำให้ภาพรวมเนี่ยมันถูกลงนะครับ แต่ economic of scope เนี่ยมันคือการบริหารทรัพยากรเชิงขอบเขตครับ ลองนึกภาพถึงร้านอาหารเนาะถ้าเราได้รู้ว่าร้านอาหารที่มีระบบดีๆเนี่ย เขาก็จะ ใช้เขาเรียกว่าแบ่ง station กัน พอเขาแบ่ง station กันนะครับ สมมติว่าคนผัดเนี่ยก็ผัดอย่างเดียวเลย มันก็เร็วใช่ไหมครับ เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาถือกระทะข้างนึง ถือตะหลิวข้างนึง โยนทุกอย่างมาต้มผัดผัดผัด แล้วก็ให้ทุกคนโยนทุกอย่างมาต้มผัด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  อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่านึกภาพนะครับ สมมุติเขาต้องเปลี่ยนเป็นเอาเตาแก๊สออกนะครับ เอาเตาน้ำมาตั้งเปิดอุ่นให้มันอุ่นนะครับ แล้วก็ทำซุปนะครับ พอซุปเสร็จปุ๊บเปลี่ยนใหม่นะครับ เฮ้ย กลับไปทำยำ ก็ต้องไปเปลี่ยนวิธีการใหม่ ทุกครั้งที่เขาเปลี่ยนวิธีการนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าต้องเปลี่ยนขอบเขตนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมติว่าจัดเป็น station แล้วทำผัดอย่างเดียวเลยอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้เนี่ย มันก็จะเกิดการประหยัดจากขอบเขตนะครับ แล้วนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรา มันเกี่ยวอะไรกับเรา ตอนที่พูดถึงข้อ2นะครับ ผมบอกว่าเราแบ่ง 80 ไว้ทำของใหม่ โทษครับ ไว้ทำของเก่า แล้วเอา 20 ไว้ทำของใหม่ใช่ไหมครับ แต่เวลาที่เราทำ 20 เนี่ย ถ้าเราอยากให้มันเป็น 20 ที่สร้างผลลัพธ์อย่างยิ่งใหญ่ ได้เนี่ย เราจะต้องต่อยอดจากความสำเร็จเดิมครับ แล้วความสำเร็จเดิมที่เราทำอยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าเราทำอะไรอยู่เนี่ย มันจะมีขอบเขตบางอย่างนะครับ สมมุติว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ สมมุติว่าเราทำคอนเทนต์ออนไลน์เก่งมากเลยครับ คอนเทนต์ออนไลน์ขอบเขตคืออะไรครับ การคิดคอนเทนต์ การทำสคริปต์ การโพสต์ การดู engagement ใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะ ทำสิ่งใหม่ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เรา run หัวไปอย่างนั้นแล้ว แล้วเราลองดูครับว่าไอ้ 20% ที่เป็น BU ใหม่ หรือว่าเป็น แนวทางการทำงานใหม่ๆเนี่ย เอ๊ะ มันเอาความสำเร็จเดิมที่เราถนัดตรงนี้อันไหนไปโยนใส่ได้บ้างนะ แล้วก็ทำต่อเลยครับ นึกภาพเหมือน station ที่ว่าผัดก็ผัดต่อเลยครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นเชฟเมื่อกี้เนี่ย เดิมทีเขาจะถนัดทำผักบุ้งใช่ไหมครับ ทำผักบุ้งเก่งมากเลย แล้วเขาอยากจะเริ่มทดลองเมนูใหม่ๆแล้ว เป็นผัดคะน้าแล้วกัน อย่างเงี้ยก็จะเห็นว่ามันอยู่ใน scope เดียวกัน มันก็มีการต่อยอดบางอย่างกันได้ แต่ว่าโอเคคุณอาจจะต้องไปหาทางผัดคะน้าให้มันสุกกำลังดีอะไรก็แล้วแต่ ตรงเนี้ยครับ บริหาร scope ให้ มันต่อยอดจากความสำเร็จเดิมได้นะครับ แล้วเราก็จะมีโอกาสในการที่จะไปสู่เฟส3ได้ ง่ายขึ้นนะครับสรุปอีกทีนะครับ เทคนิคก็คือว่ามีเฟส3ที่ชัดเจนครับ และ2ครับ คือการที่ เราแบ่งเวลา 20% ออกมาพัฒนาแนวทางใหม่ๆนะครับ อย่ารอให้ถึงจุดที่บังคับต้องเปลี่ยน และ3ครับ เวลาที่เราแบ่ง 20% นั้นออกมาแล้วเนี่ย ให้หาทางทำสิ่งที่มันเป็น scope กับ scope เดียวกับความสำเร็จเดิมครับ แล้วต่อยอดกันมา มันจะทำให้เรามีแต้มต่อในการเปลี่ยนครับ มันก็จะเป็น quick win ของเรานั่นเองนะครับถ้าเรามีเทคนิค 3 ข้อนี้เมื่อไหร่เนี่ย มันก็ช่วยให้กลยุทธ์ของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะขยายผลไปสู่เฟส3มากยิ่งขึ้นนะครับและ EP นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ